ก่อนเข้าวงการ PS และหลังเข้าวงการ PS มาสักพัก สวีดัสสวัสดีค่ะกลับพบกับซอลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงซิงต้องซอลูซี่ซอซิ่งเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่ง Attack Z กันนั่นเองนะคะหรือว่าเกมใหม่เป็นเวอร์ชัน Black Limited ของค่าย PS เขานั่นเองนะที่เขาก็เพิ่งออกกันมาสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะแต่วันนี้เนี่ยซอจะมาลง bet เดิมพันที่แบบหลักสิบก่อนแล้วกันนะอ่ะมาอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกมใหม่ของเขาเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดเกมเนี่ยก็แตกต่างจากครั้งที่แล้วนะซึ่งอัตราการจ่ายเนี่ยรอบก่อนเนี่ยอยู่ที่ 25,000 นะแต่รอบนี้นี่สูงสุดถึง 50,000 บาทซึ่งก็ถือว่าอัตราการ จ่ายรางวัลเนี่ยสูงสุดมากเลยทีเดียวนะตั้ง 50,000 นะทุกคนนะก็ สัญลักษณ์ Y ของเขาก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะสำหรับ World Black Limited ในค่าย PS เนาะก็เป็นเกมสาวถ้ำที่ เราทุกคนนี่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วนั่นเองเนี่ยทุกคนนะก็ Treasure of Attack Z World Black Limited Series นั่นเองนะใครที่เข้ามาดูซอแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซอลูซี่กันด้วยนะคะเกมนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะคะมาสาวถ้ำก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ใครๆก็รู้จักกันนั่นเองนะสำหรับเกมสาวถ้ำนะคะซึ่งเงินรางวัลในเกมก็ค่อนข้างที่จะแตกง่ายถ้าเกิดว่าตัว Y เนี่ยเขาจ่ายตัวคูณมาสูงๆนั่นเองนะทุกคน นี่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลง bet เดิมพันเริ่มต้นกันที่10 บาทก่อนนั่นเองนะคะเพราะว่าวันนี้ทุนเราไม่ได้เยอะมากนะทุกคนนะก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนั่นเองนะก็ต้องลองดูว่าวันนี้สาวถ้ำเวอร์ชัน Black Series เนี่ยเขาจะแตกเงินรางวัลกันที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะสำหรับ Treasure of Attack Z นะ เวอร์ชันนี้ก็ค่อนข้างทำออกมาสวยงามนะคะตัวสาวถ้ำเองก็มี ที่หน้าก็เป็นขีด3ขีดนั่นเองนะก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะคะสำหรับตัวลายกราฟิกต่างๆนะก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนะทุกคนนะคะก็แค่มีการปรับเปลี่ยน สีในบางจุดเท่านั้นเองนะคะ แถมเงินรางวัลในเกมนี่ก็สูงสุดถึง 50,000 เท่ากันเลยทีเดียวนะแตกต่างจากครั้งที่แล้วที่แค่ 25,000 เท่าเท่านั้นเองนะคะ ก็ค่อนข้างแบบ เท่าหนึ่งอะทุกคนในสำหรับเวอร์ชัน Black นี้นะคะ โอ้ยตอนนี้หมุนกันไปเรื่อยๆยังไม่ได้ แตกนะคะสงสัยเพราะว่าต้องลองมานั่งซื้อ strike โบนัส free spin กันลองดูแลซึ่ง strike bonus ของเขาก็วันนี้ก็มีสูงสุดถึงประมาณ 50 บาทนั่นเองนะถ้าเราลง bet ไปก็สามารถที่จะซื้อ strike ได้สูงสุดที่ 3,000 บาทนั่นเองไง มาแต่ซอคิดว่า รอบนี้ซอน่าจะต้องมาซื้อ strike spin กันนั่นเองนะคะก็แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนลองมาดูกันว่าถ้าเกิดแบบลองซื้อเนี่ยมันจะได้อัตราการจ่ายของสัญลักษณ์ Y กับตัวคูณเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะมาไหนลองมาซื้อกันซิว่า 10 บาทเนี่ยซื้อ strike bonus นี่มาเห็นไหมโบนัสของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะนี่4ตัว จัดไปกับการหมุน free spin 10 รอบนะคะไปกันเลยทุกคนลองมาดูสิว่า สาวถ้ำเนี่ยจะแตกจ่ายเงินรางวัลให้มาที่เท่าไหร่นะ เฮ้ยโอ้โหป้าบเขาให้นี่ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะถ้าเกิดวายจ่ายนะคือวายค่อนข้างที่จะจ่ายหนักมากเลยทีเดียวนะนี่มาละโอ้โห เอ้ยอย่าเป็นอย่างนี้ดิแต่วายจ่ายอีกบวกเพิ่มอีก 136.20 เนี่ยอันนี้ก็ ขอภาวนาว่าให้ Y ออกมาอีกนะคะนี่ ก็ ซึ่งอัตราการคูณในแต่ละตัวสัญลักษณ์ก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะเหมือนกับเวอร์ชั่นที่แล้วนะก็นี่ รางวัลใหญ่ ไปบวกไปที่185 บาทนะคะสำหรับเกมนี้นะตอนนี้ก็เหลือหมุน free spin อีกราวๆ2ถึง รอบนะก็ไม่ได้โอ้โหมันโคตรไวขนาดนี้นะ <laughs> เวลาซื้อ strike bonus เอาไปอีกนี่วายจ่ายเท่าไหร่บวกไปอีก222เป็น โอ้โหมีการคูณมาเพิ่มด้วยนะทุกคนนะก็ เกมสาวถ้ำเนี่ยก็เป็นอีกเกมนึงที่สอว่าเล่นมันมากนะแถมแบบเงินรางวัลเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะแตกง่ายมากเลยทีเดียวนะคะ ไปบวกกันไปอีกนี่ปะว่าสวยมากวายจ่ายเท่าไหร่ ปัง นี่แล้วก็มีอัตราการคูณอีกนะทุกคนนะก็ถือว่าแตกอีกแล้วนะคะก็มาเรื่อยๆนะคะสำหรับเบ็ดหลักสิบของเรานะคะทำถึงมากเลยทีเดียวไป สาวถ้ำของเรา ตอนนี้ก็เลย free spin ครั้งสุดท้ายนะคะ โอ้โหโบนัสมาไหมเนี่ยใจเต้นมากแต่ไม่ออกนะบวกเพิ่มอีก 1,458.80 นะคะก็ มา เริ่มมาละ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะก็เดี๋ยวซอคิดว่าน่าจะต้องแบบ ซื้ออีกสักรอบนะทุกคนเดี๋ยวลองปรับ bet กันนี่เป็นเท่านึงปะ20ละกัน อ่ะลงกัน20 บาทแล้วกันนะซอว่าน่าจะกำลังดีนะคะจะได้ไม่สูง มากนะเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเอา50ดีกว่า มา50น่าจะ เริ่มกว่านะทุกคนนะลองดูดิเบ็ด10 บาทแล้วก็มา50ลองดูว่าเขาจะมีอัตราการคูณที่เท่าไหร่นะคะ คิดไปคิดมา50เนี่ยก็คือเป็นการเดิมพันสูงสุดเวลาเราจะซื้อ Strike Free Spin นั่นเองนะ ก็ ลองมาลุ้นกันนะว่าจะได้ทุนคืนกันไหมนะเมื่อกี้ก็คือลงไปหมดเลยนะได้ ทุนของเราอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทก็ซื้อสาย free spin กันไปเลยที่ 3,000 นะคะมาลองลุ้นกันว่าเราจะได้ คืนมาที่เท่าไหร่นะขอให้มันได้โอ้โหได้โบนัสเพิ่มมาอีกนะสำหรับการหมุนเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเมื่อกี้สัญลักษณ์โบนัสก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเอ้ยยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยซอจะมีการสุ่มจับรางวัลท้ายคลิปกันด้วยนะคะยังไงก็อยากให้ฝากติดตามกันนะว่ามีแจกเงินรางวัลเท่าไหร่บ้างและใครจะเป็นผู้โชคดีในเกมนะคะจริงๆใครที่เข้ามาติดตามซอลูซี่อยู่เป็นประจำเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอเนี่ยทำคลิปเจ๋งๆเด็ดๆในแต่ละค่ายออกมาให้ ดูกันนั่นเองนะคะก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะก็ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวมีใครได้เงินรางวัลยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะมาเริ่มกันอีกก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ5ครั้งแล้วนะคะโหคุยไปคุยมาคือไวมากหมุน โบนัส free spin นะทุกคนนะ ให้มันแตกกันไปอีกเรื่อยๆอีก 2,337 บาทถือว่าแตกดีนะสำหรับเกมสาวถ้ำนะถ้าเกิดสัญลักษณ์ Y ออกมาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะจ่ายสูงมาก 50,000 เท่าอ่ะทุกคน โอ้โหค่อนข้างเยอะมากนะแล้วเมื่อไหร่ ซอจะได้ไปถึงตรงนั้น <laughs> ก็มีความหวังอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเอา last spin แล้วจ้าอยู่ไปที่เท่าไหร่บวกไปโอ้ 5,159 บาทจัดไปแม่ ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับเงินรางวัลในรอบสุดท้ายที่เรามีการซื้อไปนั่นเองนะคะก็บวกกันไป 5,000 กว่าบาทโอเคมาถูกทางแล้วยังไงฝากติดตามท้ายคลิปกันด้วยนะคะทุกคนนะ มาถึงช่วงท้ายเกมสาวถ้ำ Treasure of Attack Z Version Black Limited กันแล้วนะคะทุกคนนะวันนี้เราจะมาแจกรางวัลคนละ 300 บาทนะเป็นเครดิตฟรีนั่นเองใครจะได้ โอ้ คนนี้มันได้บ่อยมากเลยนะเนี่ยในของซอลูซี่เนี่ยคันสอนคูณผลเนี่ยดวงดีมากๆเลยนะคะก็ดีใจด้วยนะคะเพราะคนนี้ก็เข้ามาเม้นต์มากดไลค์ให้ซอลูซี่กันบ่อยมากเลยเดี๋ยวยินดีด้วยนะคะไปอีกรางวัลหนึ่งนะคะรางวัลละ300 บาทนี่ถือว่าวันนี้แจกเครดิตสูงมากว่าวันนี้แตกนะโอ้สาวแบ๊วปั่นสล็อตก็มานะคะก็เป็น หน้าใหม่นั่นเองที่เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ยินดีด้วยค่ะ